สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ ที่ร้านผมเองนะครับ วันนี้มาขายที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาไม่ค่อยเยอะนะครับ ฝนตกแต่ว่าตอนนี้ก็หยุดให้แล้วนะครับ จะมีมาร้านมาประมาณนี้นะครับ วันนี้ลูกค้าค่อนข้างน้อยนะครับ เนื่องจากฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมไม้ที่ร้านเลยนะครับ นี้มีไม้มาไม่ค่อยเยอะนะครับ เอามาได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามีแต่ไม้ต้นใหญ่มานะครับ ใส่นิดเดียวรถก็เต็มนะครับ วันนี้ค่าส่งนะครับ แจ้งค่าส่งลูกค้าก่อนนะครับ ค่าส่งเริ่มต้นที่ 80 บาทนะครับ ถ้าหลายต้นก็จะบวกเพิ่มนะครับ แล้วก็ทักแอดไลน์มาคุยกันอีกทีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีปลายทางนะครับ เนื่องจากทางไปรษณีย์นะครับ งดรับเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้จะเป็นแสงเงินแสงทองนะครับ มาชม เป็นไม้ตระกูลอโกนิมานะครับ ต้นละ50 บาทนะครับ ไม้ฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น ตระกูลอโกนิมาเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีรับเงินรับทองนะครับ มีหลายต้นนะครับในกระถางนะครับ ใบสีชมพูสวยๆแบบนี้นะครับ กระถางละ100 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นค้าเงินนะครับ 80 บาทนะครับ ค้าเงิน 80 บาทนะครับ แล้วก็ฟิโลสีทองนะครับ 100 บาทครับ นี้รากทะลุกระถางแล้วนะครับ กระถางใสนี่นะครับ รากเขา เดินดีแล้วนะครับ ฟิโลสีทองนะครับ 100 บาทครับ ฟิโลมะละกอนะครับ ตอนนี้เป็นใบมะละกอ เขาจะแฉกได้กว่านี้นะครับ ตัวนี้ยังเล็กอยู่นะครับ อันนี้เลี้ยงแดดลำไรนะครับ จะสวย แล้วก็สีทองแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเลี้ยงแดดเยอะก็จะค่อนข้างใบจะไหม้แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเศรษฐีรวยทรัพย์ด่างนะครับ เป็นด่างลายสเตียนะครับ ด่างแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีฟิโลมะละกอนะครับ ถ้าต้นใหญ่ๆอย่างนี้ครับค่าส่งกล่องอยู่ที่100 บาทนะครับแต่ว่าค่าส่งตะกร้า150 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลื้อยนะครับราคา150 บาทนะครับ บอนสีนะครับ อีเหนานะครับ80 บาทครับแล้วก็บอนสีเสือพานนะครับ100 บาทนะครับ แล้วก็จะมีดอกมะลินะครับมะลิซ้อนนะครับราคา50 บาทนะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับ ดอกใหญ่ๆหอมๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีสาลิกาเรียกทรัพย์นะครับหรือหัวใจ เศรษฐีนะครับ ราคา50 บาทนะครับ แล้วก็จะมีต้น ธรณีสารนะครับ เขาจะคล้ายๆต้นลูกใต้ใบนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับตัวนี้ จะมีลักษณะดอก สีชมพูนะครับอีกอย่างก็คล้ายดอกมะยมเหมือนกันนะครับ คล้ายต้นมะยมนะครับ ชื่อธรณีสารนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับแล้วก็เป็นยาสมุนไพรด้วยครับสามารถรับประทานได้นะครับ มีสรรพคุณทางยานะครับทั้งใบแล้วก็ลำต้นแล้วก็รากนะครับ แล้วก็เป็นไม้มงคลนะครับด้วยครับ50 บาทนะครับ ตัวนี้โชคเก้าชั้น ใบยาวนะครับหรือโชคเก้าชั้นเรเนซองนะครับ ตัวนี้น่า จะส่งไม่ได้นะครับตัวนี้ขายอยู่ที่200 บาทครับ ไม่มั่นใจว่าส่งตะกร้าได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าสูงมาก ตัวนี้นะครับ ว่านเมตตามหานิยมนะครับ โซนนี้จะเป็นไม้ราคากระถางละ50 บาทนะครับเป็นไม้เล็กนะครับ สามารถนำไปตั้งประดับบ้านนะครับตั้งโต๊ะทำงานได้เลยนะครับ ว่านเมตตามหานิยมนะครับตัวนี้50 บาทนะครับ เราก็จะมีเดลี่นะครับ เป็นดอกเดลี่ตัวนี้ก็เป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะครับ ราคา50 บาทนะครับแล้วก็จะมีกวนอิมเงินนะครับ50 บาทนะครับ แล้วก็จะมีโชคเก้าชั้นนะครับ50 บาทนะครับ สอบถามได้นะครับ นี่ก็จะเป็นรวยไม่เลิกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้มาจากต้นแม่ที่ด่างนะครับ นี่นะครับก็จะมีความด่างนิดนึงนะครับ สามารถเอาไปลุ้นต้นลูกได้นะครับ แล้วก็จะมีรวยล้นฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นไม้เขียวนะครับ รวยล้นฟ้านะครับ แล้วก็มีช้อนเงินช้อนทองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรวยโชคนะครับ 50 บาทนะครับ แล้วก็จะมีลิ้นมังกรแคระนะครับ ตัวนี้ตัวเขียวนะครับ ขอบทองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ไม่แคระนะครับ นี่จะค่อนข้างที่จะสูงระดับกลางๆนะครับ ใบลักษณะใบจะแข็งๆแล้วก็ ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมีลิ้นมังกร เทาขอบทองนะครับ ตัวนี้ตัวแคระนะครับ50 บาทครับ แล้วก็จะมี Pepper Cherry Red นะครับ ตัวนี้ก็50 บาทนะครับ มีออมเงินแคระนะครับ ตัวนี้เป็นไม้แคระที่น่ารักน่ารักนะครับ โอ้ไปแยกจำนวนได้เลยนะครับ หรือว่า ผมว่าเอาไว้เป็นกอแบบนี้เขาก็สวยนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนกระถางแล้วก็ ใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้านำไปก็สามารถตั้งโต๊ะทำงานหรือว่าตั้งประดับหน้าบ้านในบ้านได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องมีแสงสว่างหรือเอามาออกมารับแสงนะครับ ในตอนเช้าอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะครับ ให้น้ำไม่ต้องให้เยอะมากนะครับ เนื่องจากเขาจะมีเชื้อรา มีรากเน่าได้นะครับ ตัวนี้เป็นภูงาช้างนะครับ แล้วก็มีภูราชินีหินอ่อนนะครับ ราคา50 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นตระกูลภูเช่นเดียวกันครับห่อทองห่อซับนะครับ ตัวนี้เขาก็จะเป็นไม้เลื้อยนะครับ ไม้เลื้อยแล้วก็มีด่างด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกวักมรกตเขียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกวักมรกตนะครับ เขียวฮอลแลนด์นะครับ เขาจะใบเล็กๆนะครับ ตัวนี้จะใบเล็กๆ แล้วก็ลำต้นไม่ได้สูงมากนะครับ คล้ายๆตัวแคระนะครับ ในใบลักษณะใบเขาจะเล็กๆแบบนี้นะครับ กวักมรกตฮอลแลนด์นะครับ ราคาอยู่ที่ 50 บาทนะครับ ครับมา ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรวยโชคนะครับ เป็นไม้ฟอร์มสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้สามารถนำไปตัดทำจำนวนได้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่3ต้นร้อยนะครับ นี่นะครับ สามารถเอาไปทำจำนวนได้เลยนะครับ3ต้นร้อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีไม้มาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมีไม้อะไรมาอีกนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถแอดไลน์หาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ และให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจช่องสวนมุมไม้บ้านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ